จะมาแนะนำนะครับเมนูโกโก้ดาร์กนะครับ ซึ่งเป็นโกโก้ดาร์กนมหมีนะครับ ข้างล่างจะเป็นนมหมี ข้างบนจะเป็นโกโก้ดาร์กเข้มข้นนะครับ ข้างบนจะมีรสหวาน ข้างล่างจะเป็นรสหอมของนมหมีนะครับ ก่อนจะกินเนี่ย ข้างบนเนี่ยจะหวานมาก ข้างล่างจะค่อนข้างจืด เราต้องเคาะมาก่อน รสชาติโกโก้ดาร์กนะครับ มันจะออกจะมีความขมกว่าโกโก้ธรรมดานิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบอะไรดาร์กๆแต่ก็จะโดนความหวานกลบ ค่อนข้างจะ มาลองชิมได้ครับ ร้านเลิศละมุนนะครับ อร่อยมาก